ปังไม่ไหว มาร์คต้วน GOT7 เปิดแอปพลิเคชันเป็นของตัวเอง นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวอากาเซ่และสาวๆแฟนคลับของหนุ่มสุดหล่ออย่างมาร์คต้วน GOT7 ที่ต้องการติดตามหนุ่มมาร์คอย่างทันที ไม่ให้พลาดสักเหตุการณ์ เพราะล่าสุดค่ะมาร์คต้วนของเราจัดให้แบบสุดปัง สร้างแอปพลิเคชันเป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อแอปว่ามาร์คต้วน โดยในแอปพลิเคชันนี้มีทุกอย่างจบครบในแอปเดียว ไม่ว่าจะเป็นหน้าอัปเดต ตารางทัวร์ที่สามารถซื้อตั๋วผ่านทางแอปได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีหน้าสำหรับซื้อสินค้า บอร์ดสำหรับพูดคุย และลิงก์ที่พาโซเชียลต่างๆของมาร์คต้วนอีกด้วยค่ะ เรียกว่าหนุ่มมาร์ค GOT7 จัดใหญ่จัดเต็มสำหรับความสะดวกสบายให้กับเหล่าอากาเซ่ ซึ่งแฟนๆของหนุ่มมาร์คต้วนก็ไม่พลาดที่จะไปโหลดแอปมาใช้กันค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากๆค่ะ และงานนี้รับรองได้ว่ายอดการโหลดแอปต้องถล่มทลายอย่างแน่นอนค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Saving. I like to be.